พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้า ระหว่างวันที่ 30 เมษายน ถึงวันที่ 6 พฤษภาคมค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ คลิปนี้จะพาไปฟังพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้ากันบ้างนะคะ จากที่ปกติเราจะดูพยากรณ์อากาศประจำวันค่ะ โดยกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการพยากรณ์อากาศระหว่างวันที่ 30 เมษายน จนถึงวันที่ 6 พฤษภาคมค่ะ การคาดหมายในช่วงวันที่ 1 ถึง 6 พฤษภาคม 63 บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนลดลงค่ะ เนื่องจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงค่ะ สำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากลมตะวันออกยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณหัวเกาะสุมาตรา มีกำลังแรงขึ้น และมีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวเบงกอลในวันที่ 1-5 พฤษภาคม 63 ส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง และคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ข้อควรระวัง ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และลมกระโชกแรงไว้ด้วยค่ะ ส่วนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงเลยค่ะ ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศแยกแต่ละภาคนะคะ สำหรับภาคเหนือในช่วงวันที่ 30 เมษายน ถึง 1 พฤษภาคม จะมีอากาศร้อนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 2 ถึง 6 พฤษภาคม 63 จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 30 ของพื้นที่ ทางตอนล่างของภาคค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 21 ถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 ถึง 40 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันที่ 30 เมษายน จะมีอากาศร้อนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 1-6 พฤษภาคม จะมีอากาศร้อนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ถึง 30 ของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-39 องศาเซลเซียส ภาคกลางในช่วงวันที่ 30 เมษายน ถึง 1 พฤษภาคม จะมีอากาศร้อนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ถึง 40 ของพื้นที่ ลมตะวันออกความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 2 ถึง 6 พฤษภาคม จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ถึง 30 ของพื้นที่ ลมใต้ความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 25 ถึง 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36 ถึง 40 องศาเซลเซียส กรุงเทพและปริมณฑลมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 30 ของพื้นที่ตลอดช่วง อุณหภูมิต่ำสุด 25 ถึง 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36 ถึง 39 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกในวันที่ 30 เมษายน จะมีอากาศร้อนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ถึง 30 ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ 1 ถึง 6 พฤษภาคม จะมีอากาศร้อนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24 ถึง 28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 ถึง 39 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ในวันที่ 30 เมษายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ถึง 70 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนในช่วงวันที่ 1-6 พฤษภาคม จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส และสุดท้ายนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือภาคใต้ฝั่งอันดามัน ในวันที่ 30 เมษายน จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ ลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ 1-6 พฤษภาคม จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ถึง 40 ของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสค่ะ นี่ก็เป็นพยากรณ์อากาศสำหรับ 7 วันข้างหน้านะคะ ระหว่างวันที่ 30 เมษายน จนถึงวันที่ 6 พฤษภาคมค่ะ ปกติพยากรณ์อากาศ 7 วัน แอดมินก็จะลงให้สั้นๆ ต่อท้ายจากคลิปพยากรณ์อากาศประจำวันนะคะ แต่คลิปนี้นำมาให้ฟังกันแบบเต็มๆค่ะ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องนะคะ ทั้งชาวบ้านเกษตรกรหรือว่าชาวประมงนะคะ จะได้วางแผนการทำมาหากินกันได้ล่วงหน้าค่ะ ส่วนคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปพยากรณ์อากาศประจำวันนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
หากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ